สะพานบุญรามอินทราปากซอยหนึ่งร้อยเก้ามาแล้วค่ะ วันนี้พามาชมสินค้าเข้าใหม่นะคะ เป็นงานครอบไตรสวยๆ มีหลายสีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ตัวอย่างสีที่หยิบมาให้ชมในวันนี้เป็นสีชมพูนะคะ ลูกค้าท่านนี้สั่งไปงานทอดกฐินค่ะ สั่งล่วงหน้าได้เลยนะคะ เพราะว่าช่างแต่ละคนเนี่ยความเร็วความช้าในการผลิตชิ้นงานไม่เท่ากันค่ะ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลกฐินจะเป็นช่วงที่คนสั่งพร้อมๆกัน บางทีถ้าไม่สั่งล่วงหน้าจะไม่ได้ของตามที่ต้องการนะคะ มาชมรายละเอียดงานกันเลยค่ะ เป็นงานครอบไตรดอกพุดดินปั้น หัวพุ่มสามยอด สามารถสั่งตามสีประจำวันเกิดเจ้าภาพ หรือว่าสีนาคงานบวชก็ได้นะคะ การตกแต่งดอกไม้ประดิษฐ์สวยงามแบบนี้ แล้วก็มีมุกร้อยเรียงแบบนี้ค่ะ ราคาสินค้าสามารถชมที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ ราคาสินค้าไม่รวมพานแว่นฟ้าค่ะ สามารถเลือกเป็นสีทองก็ได้ หรือว่าสีขาวไม้แบบนี้ก็ได้นะคะ เว็บไซต์ร้านตามนี้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ สินค้านี้สามารถส่งพัสดุก็ได้นะคะ สำหรับลูกค้าต่างจังหวัด ส่วนลูกค้ากรุงเทพเรียก Grab Lalamove มารับที่หน้าร้านก็ได้ค่ะ สอบถามเพิ่มเติมทักกันได้ที่ line ร้านนะคะ สะกดตามนี้นะคะ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านเรานะคะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ